สวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง Buabucha Hahay กันอีกแล้วนะครับ วันนี้เรามาอยู่ในเกม คิมิสึโนะไยบะ หรือดาบพิฆาตอสูรนะครับ EP นี้เป็น EP ที่ 8 แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ
それでもまだ禰豆子のことを快く思わない者もいるだろう。
ฉันมั่นใจว่าหลังจากนี้ อาจจะมีคนบางคนที่ไม่สามารถยอมรับนิสโกได้
証明しなければならない。これから。
การที่จะเปลี่ยนใจคนเหล่านั้นนั้น เราต้องพิสูจน์ให้ได้
よ、
เอ๊ะ
目覚めたか。
ตื่นแล้วเหรอ
お前、ここに移動してぐっすり眠っちまってさ。全然起きねえし、みんなが心配するしで仕方ねえから。
ทุกคนกำลังกังวลกับนายนะถ้านายไม่ตื่นน่ะ
俺がずっと見張ってたんだぜ。
รู้ไหมว่าใครจะต้องดูนาย
大方気が緩んだんじゃないかって葵ちゃんが言ってたけど、まあそうだよな。
はあ。
どうしたんだよ。
เกิดอะไรขึ้นล่ะ
ちょっと頭がぼーっとしてて、
เหมือนหัวมึนๆไปนะครับ
記憶がおぼろげというか。
จำอะไรที่เกิดขึ้นไม่ค่อยได้เลย
何をのんきな。
โอ้จริงเหรอ
あれだけのことをやっといてこの感じ。こいつ本当にずぶといな。
อย่างน้อยเขายังเป็นเด็กอยู่นะ แต่โยก็ยังเป็นเด็กอยู่นะครับ
俺は胃が痛くて仕方なかったってのに。
ท้องของฉันก็หิวอยู่ตลอดเวลาด้วย
ナタグモ山の任務が終わって。
หลังจากศึกที่ภูเขานาตากุโมะนะครับ
そうだ、俺は。
やい、てめえ、
มาสิลุกขึ้น
やい、いつまで寝てんだ。
จะนอนไปถึงไหน
さっさと起きねえか。
ลุกขึ้นมาเดี๋ยวนี้
柱の前だぞ。
なんだ、鬼を連れた鬼殺隊んつうから派手なやつを期待したんだが、
ฉันได้ยินว่าตอนนี้มีนักล่าอสูรที่อยู่กับอสูรด้วยนี่
地味な野郎だな、おい。
แต่ไม่คิดว่าจะเป็นแค่เด็กธรรมดา
うむ、これからこの少年の裁判を行うと。
เราต้องมองดูเด็กคนนั้นแล้วก็พยายาม เราต้องตัดสินเด็กด้วยนะ
なるほど。
鬼になった妹をずっとかばっていたなんて
ฉันคิดว่าเขาต้องการแค่ปกป้องน้องสาวของเขาเท่านั้น
素敵な兄弟愛。
คนที่กลายเป็นอสูร
けなげだわ。
ทั้งมีความกล้าหาญ แล้วก็
なんだこの人たち。
เจ๋งอะไรอย่างนี้ไอ้คนนี้เป็นใครกัน
まだ口を挟むな、バカ野郎。
อย่าเพิ่งเปิดปากจนกว่าเขาจะบอกให้พูด
誰の前にいると思ってんだ。
คุณรู้ไหมว่าคนที่อยู่ข้างหน้านั้นคือใคร
柱の前だぞ。
柱
ฮาชิระ
柱ってなんだ。
โอ้
何のことだ。
เหมือนเขาไม่รู้เลยนะครับว่าเป็นผู้คนแบบนี้คือ
この人たちは誰なんだ。ここはどこだ。
คนที่อยู่ตรงนี้ คนเหล่านี้คือใครกัน
ここは鬼殺隊の本部です。
นี่คือ
あなたは今から裁判を受けるのですよ。
นักล่าอสูรระดับหัวหน้าเลยนะ หรือระดับเสาหลัก
かまど炭治郎くん。
นายต้องถูกทดสอบ คัมปโดะทันจิโร่
裁判を始める前に
ก่อนจะเริ่มการทดสอบ
君が犯した罪の説明をし。
ทำไมถึงไม่อธิบาย
裁判の必要などないだろう。
มันไม่ต้องมาทดสอบอะไรกันแล้ว
鬼をかばうなど
<laughs> กินจูโร่นะครับ
明らかな対立違反。
การปกป้อง
我らのみで対処可能。
การปกป้องเนี่ยไม่ใช่เรื่องของนักล่าอสูร
鬼もろとも斬首する。
ならば
<laughs> ในกรณีนี้
俺が派手に首を切ってやろう。誰よりも派手な血しぶきを見せてやるぜ。もう派手派手だ。
ตอนนี้กำลังพิจารณาอยู่ครับ เป็นไปไม่ได้
こんな可愛い子を殺してしまうなんて。
จากการฆ่าเด็กที่น่ารักอย่างนี้เหรอ
胸が痛むわ。苦しいわ。
เนี่ยนะหัวใจฉันช่างเศร้าเหลือเกิน
ああ、
อ๋อ
なんというみすぼらしい子供だ。
การที่มองดูสัตว์ที่น่าสงสารเช่นนี้
かわいそうに。生まれてきたこと自体がかわいそうだ。
จะเป็นการดีถ้าพวกเขาไม่ได้เกิดมาซะมากกว่า
なんだっけ、あの雲の
ก้อนเมฆ
形。なんて言うんだっけ。
เราจะเรียก
禰豆子
ฉันจำไม่ได้แล้วนะฮะ
禰豆子。
อ้าว แล้วนิสโกล่ะ
お前、柱が話をしているのにどこを見ている。
เนี่ย ฮาชิระกำลังพูดอยู่นะ
このお方たちは鬼殺隊の中でも最も位の高い
ตานายไม่ได้มองไปทางไหนกัน
9 名の剣士だぞ。
柱。
พวกเขาคือระดับฮาชิระเหรอ เป็นระดับ
おい、
เสาหลักเลยนะครับ
禰豆子、
แล้วนิสโกะล่ะ
禰豆子、どこだ。
พวกนายเอานิสโกะไปไว้ไหน
禰豆子、
นิสโกะ
善逸、
เซนิสึ
伊之助、
อินโนสุเกะ
村田さん。
มุราตะซัง
そんなことより
ไม่เป็นไรเจ้าเด็กน้อย
富岡はどうするのかね。拘束もしてない様に俺は頭痛がしてくるんだが、胡蝶めの話によると対立違反は富岡も同じだろう。
เหมือนเขา
どう処分する、
จะฝ่าฝืนกฎนะครับท่านคุณกิยูอะฮะที่ช่วยทันจิโร่
どう責任を問わせる、どんな目に遭わせてやろうか。
เราต้องให้เขาอะให้กิยูรับผิดชอบ อิกุโร่ซัง
相変わらずネチネチしてヘビみたい。
โหคำพูดยังแหลมคมเหมือนเดิม
しつこくて素敵。
เหมือนคนนี้จะชอบนะครับ กิยูอยู่นั่นต้องมารับผิดชอบ เรื่องของทันจิโร่กับเนสโกะนะครับ
富岡さん、
ดูคุณโทมิโอกะสิ
離れたところに一人ぼっち。
ถึงจะอยู่คนเดียวแต่ก็น่ารัก
かわいい。
กิยูโทมิโอกะ
まあいいじゃないですか。
เสาหลักวาลีนะครับ
おとなしくついてきてくれましたし、
เขามาโดยไม่
処罰は後で考えましょう。
เขามากิยูมาโดยไม่นี่เลยนะครับไม่โต้แย้งไม่ฝ่าฝืนเลย
それよりも私は坊やの方から話を聞きたいですよ。
俺のせいで
ทำให้ฉันอยากจะรู้เรื่องของทันจิโร่มากขึ้น
富岡さんまで。
แต่คุณโทมิโอกะตกอยู่ในสถานการณ์ก็นี้ก็เพราะทันจิโร่หรือนี่
かまど炭治郎くん、なぜ鬼殺隊員でありながら鬼を連れているのですか？
ช่วยบอกมาหน่อยว่าเหตุผลอะไรต้องเดินทางกับมอน
ゆっくりで大丈夫ですから
อสูรด้วย
話してください。
ตอบคำถามนี้มาก่อน
俺の妹。
เธอคือเธอ <coughs> ไอนะครับ
水を飲んだ方がいいですね。
เหมือนต้องการน้ำสินะ
顎を痛めていますからゆっくり飲んでください。
ดื่มช้าๆนะ
鎮痛薬が入っているため楽になります。
น้ำตรงนี้จะช่วย ให้หายเจ็บคอ
怪我が治ったわけではないので無理はいけませんよ。
บาดแผลก็จะ ต้องการการรักษา
では、かまど炭治郎。
บอกเราได้เรื่องราวของเธอทันจิโร่
鬼は俺の妹なんです。
อสูรที่มาเนี่ยเป็นน้องสาวของผมครับ
俺が家を留守にしている時に襲われ、
ครอบครัวของเราถูกโจมตีโดยอสูรขนาด
帰ったらみんな死んでいて。
และผมก็สูญเสียพวกเขาทั้งหมดไป
妹は鬼になったけど
ยกเว้นเนซึโกะ
人を食ったことはないんです。
ถึงแม้ว่าเธอจะเป็นอสูรแต่เขาไม่เคยทำร้ายใคร
今までもこれからも
เธอไม่เคยเลยและไม่เคยที่จะ
人を傷つけることは絶対にしません。
ทำร้ายมนุษย์เลยนะครับ
くだらない妄言を吐き散らすな。
มันเป็นเรื่องที่น่าขบประหลาดและน่าขบขันนะ
そもそも身内ならかばって当たり前。
ที่จะ
言うことすべて信用できない。
แล้วทำไมฉันจะต้องเชื่อคำพูดของนายที่พูดออกมาด้วยล่ะ
俺は信用しない。
ขอโทษด้วยนะ
聞いてください。俺は
ได้โปรดเถอะครับโปรดฟังผม
禰豆子を治すために剣士になったんです。
ผมได้กลายเป็นนักล่าอสูรด้วยความหวัง
禰豆子が鬼になったのは2年以上前のことで、その間
ผมอยู่กับเนสโกะถึง 2ปี
禰豆子は人を食ったりしてない。
ที่กลายเป็นอสูร เธอไม่เคยกินคน
話が地味にぐるぐる回ってるぞ、アホが。
อย่าเล่าเรื่องที่มันขาดสีสันนี่กันสิ
人を食ってないこと、
เธอไม่ได้กินใครก็ไม่ได้หมายความว่า
これからも食わないこと、口先だけでなくド派手に証明してみせろ。
เหมือนไม่เชื่อนะครับ
でも疑問があるんですけど、親方様がこのことを把握してないとは思えないです。勝手に処分しちゃっていいんでしょうか。
เราก็ไม่สามารถที่จะทำอะไรโดยปราศจาก
いらっしゃるまでとりあえず待った方が。
เขาต้องมี
妹
คำได้รับคำสั่งก่อนที่จะทำอะไรลงไปตัดสินอะไรลงไปนะครับ
は俺と一緒に戦います。鬼殺隊として人を守るために戦えるんです。
น้องสาวของ ผมก็ยังอยู่ในข้างผม
だから。
แล้วก็สู้เพื่อปกป้องมนุษย์ด้วยซ้ำ
おいおい、
เอ่ยเอ่ย
なんだか面白いことになってるな。鬼を連れたバカ隊員ってな、そいつかい？
อ้าวนั่นมัน กล่องของนิสโกะนี่นะ
一体全体どういうつもりだ？
พูดได้เลย นายกำลังจะ
篠塚さん、
บอยกำลังจะบอกอะไร
また傷が増えて素敵だ
โอ้ย รอยหน้าบากของชินะสุกาวะซัง ดูหล่อจัง
鬼が何だって坊主。
พูดอีกทีสิเจ้าหนู
鬼殺隊として人を守るために戦える？
เธอไออสูรตัวนี้สามารถช่วยมนุษย์ เหมือนนักล่าอสูรได้เหรอ
そんなことはな、ありえねえんだよバカが！
เราจะเรียกว่าอะไร เจ้าบ้าเอ้ย โอ๊ย โถูทำร้ายเนสโกะเลย
俺の妹を傷つけるやつは
ใครก็ตามที่ทำร้ายน้องสาวของฉัน
頭だろうが何だろうが許さない。
ฉันจะไม่ยอมให้อภัยหรอก
そうかい、よかったな。
นี่แกกำลังจะทำให้ฉันกลัวอย่างนั้นเหรอ
やめろ。もうすぐ親方様がいらっしゃるぞ。
เดี๋ยวหัวหน้าจะมาที่นี่แล้ว อย่าเพิ่งทำอะไรวู่วาม
親方様の
おなりです。
おなりです。
ท่านหัวหน้ามาแล้วครับ นี่ คนนี้เป็นหัวหน้านะครับ ของกลุ่มนักล่าอสูรทั้งหมดนะครับ
よく来たね。
ชื่อคากายะ
私の可愛い子供たち。
ยูบุยาชิกินะฮะ
おはよう、みんな。
สวัสดีทุกตอนทุกคน
今日はとてもいい天気だね。
อากาศวันนี้ดีมากเลยนะ ท้องฟ้าก็เป็นสีฟ้าด้วย
空は青いのかな。顔ぶれが変わらずに、半年に一度の柱合会議を迎えられたこと、嬉しく思うよ。
傷？いや、
ดูเขาเหมือนมีบาดแผล
病気か。
ไม่ เขาป่วย
この人が親方様。
นี่เป็นหัวหน้าของกลุ่มนักล่าอสูรจริงเหรอ
親方様、
ท่านหัวหน้า
柱、
ฮาชิระ
禰豆子。
เนซึโกะ
禰豆子。
เนซึโกะล่ะ อ๋อ
禰豆子は？
แล้วเนซึโกะอยู่ไหนอ่ะ
は？妹ならそこにいるだろ
น้องนายก็อยู่นี่ไง
う。ずっと眠ってるよ。
เหมือนเขาตลอดนอนตลอดเวลาเลยนะ
まあいろいろあったからな。
ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเนี่ย
そうか、
อ๋อ ใช่ โอเค
そうだった。はあ。
お前、まだ寝ぼけてるみたいだな。ちょっとその辺歩いて目覚ましてこいよ。
ทำไมลองเดินล่ะเพราะนายกันไหนก็ตื่นขึ้นแล้ว
この蝶屋敷の中ならどこも安全だろうし。
ที่เนี่ยอยู่ที่
それに、
บ้าน
俺もお前を見守るのもいい加減飽きた。起きたことみんなに伝えとくからな。
ผีเสื้อนะครับเป็นที่ปลอดภัย ฉันจะไปบอกทุกคนนะว่านายตื่นแล้ว
お前もみんなに顔を合わせたら挨拶しとけよ。
ありがとうございました。
ขอบคุณมากนะครับ
おう。さっさと回復させろよ。
รู้สึกดีขึ้นแล้วใช่ไหมล่ะ โอเค ก็ให้ทันจิโร่ออกไปเดินเล่นบ้างนะครับ เพราะว่านอนพักมานานแล้ว
挨拶。そうだな。みんなに心配をかけたようだし。
ดูเหมือนว่าทุกคนกำลังกังวลเรื่องเกี่ยวกับเรานะเนี่ย
行こう。
ไปกันดีกว่า โอเค
蝶屋敷。
นี่คือบ้าน
忍さんの屋敷。
ผีเสื้อนะครับ
任務で負った怪我を治すために、ここに連れて。これは。
ชิโนบุอยู่ที่นี่นั้นเหรอ อืม อะไรอ่ะ
はあ。
รู้สึกดีใจจังที่ร่างของเซนิสึกลับมาดีเหมือนเดิมละ นะครับ
うん。
อิโนสุเกะ ตอนนี้ฉันก็สงสัยว่าอะไรเกิดขึ้นที่ภูเขา นาตากุโมะกัน แต่ฉันก็รู้สึกดีใจที่ทุกคนปลอดภัย ที่เขาปลอดภัยนะฮะ อ๋อ เนซึยังหลับอยู่นะครับ โอเค เราออกไปข้างนอกดีกว่า เราจะสำรวจในบ้านกันก่อนนะครับ ว่ามีอะไรหรือเปล่านะครับ เอ๋
ん？
นี่คือสถานที่ฝึกซ้อมนะฮะ ด้านหลังเหรอ อ่ะ ลองดู โอ้ มีของด้วยนะครับ งั้นแต่เราต้องไล่เก็บของให้หมดก่อน เริ่มจากตรงนี้เลย
よし。
ท้องฟ้าสดชื่น โอเค เอ้า ได้ไหม ไปได้ เรามาจ็อกกิ้งนะครับ
よし。
หลังจากที่นอนพักผ่อนมา
これは？
ใส่ได้อีก ได้เลย นี่คือที่ตากผ้านะครับ
よし。
ลองคุยดู ใครอะ
お目覚めになりましたか。
ดีใจที่นายตื่นขึ้นมานะ
あ、はい。
เออขอบคุณครับ
お世話になってすみません。
ขอโทษที่รบกวนนะครับ
ここは任務で傷ついた方を治療する場所。
สถานที่เป็นสถานที่ที่รักษาบาดแผลนะ
私たちがお世話をするのは当然です。
เป็นหน้าที่ของพวกเราอยู่แล้ว
謝る必要はありません。
ที่ต้องดูแล ไม่ต้องขอบใจหรอก
それじゃあ、
อ๋อ ครับผมแต่ยังไงก็ต้องขอบคุณอย่างดี
ありがとうございます。
อยู่ดี อย่างดีครับ อยู่ดีครับ
目が覚めたといっても体が元に戻ったわけではありません。
แต่เนี่ยนายตื่นมาแล้วร่างกายของนายก็ยังไม่กลับมาเหมือนเดิมนะ
今後のためにももうしばらくはしっかり休息を取るようにしてください。
แต่ก็ต้องพักผ่อนแล้วก็ เข้าใจไหมพักผ่อนให้ดีเพื่อไม่กลับมาเหมือนเดิม
いいですね。
เข้าใจไหม
はい、頑張ります。
ครับผม ผมจะพยายามอย่างดีที่สุดครับ
本当にこの人が柱合会議で大騒ぎしたのでしょうか。
นี่เป็นผู้ชายคนเดียวกันกับที่เราเห็นในตอนนั้นน่ะเหรอ ในตอนที่ประชุมอย่างนั้นเหรอ ตอนที่ประชุมเกิดอะไรขึ้นนะ กับพวกเราเสาหลัก โอ้สวย นี่เราวิ่งบนทุ่งลาเวนเดอร์นะครับ <laughs> ชื่อ เอ๋ อ๋ออยู่นู้นไม่ใช่ตรงนี้ นี่ดอกอะไร
ん？
โอ้ดูเหมือนว่าผีเสื้อ รู้สึกสบายจังที่เห็น มองเห็นผีเสื้อบินนะครับอยู่บนอากาศ ไม่น่าถึงได้ชื่อว่าเป็น บ้านผีเสื้อนะครับเอาผีเสื้อเต็มไปหมดเลย นี่ด้วย
ん？
ไม่เคยเห็นดอกไม้แบบนี้มาก่อนเลยดอกอะไรเนี่ย เหมือนดอกชบาบ้านเรา นี่
これは。
<laughs> เก็บของได้อีกแล้ว หมดหรือยังครับใกล้หมดละ เกิดอินโนสุเกะดีกว่าอ๋อเซชิสึอยู่นี่นี่เอง ทำไมหน้าหงอยเงี้ย เพื่อน
あ、善逸、
โอ้เซชิสึอินโนสุเกะ
伊之助。
ああ、炭治郎。
อ๋อทันจิโร่เหรอ
起きて早々元気そうだな、お前。
นายตื่นขึ้นมาแล้วใช่ไหมรู้สึกสดชื่นนะ
二人ともこんなところで何してるんだ？
แล้วพวกนายทำอะไรที่นี่ล่ะ
何って、日向ぼっこだよ。
นายคิดว่าอะไรล่ะเราก็มาอาบแดดนะสิ
特にやることないし、
เราไม่มีอะไรทำเลย
伊之助もこんなだし。
ดูอินโนสุเกะสิ
弱くて
โอ้เป็นหมูหงอยไปเลยนะครับ
ごめんね。
ฉันรู้สึกอ่อนแอ
そうか。
あ、
ไม่มีอะไรทำนั่งตากแดด
そうだ。お前さ、
เห็นท่านอาจจะพบกับท่านหัวหน้าหรือยัง
親方様って人に会ったんだろ？どうだった？どんな人だった？主に見た目。もしかして、すごい美人だったんじゃないだろうな。
บอกฉันหน่อยสิ ว่าเธอน่ารักไหม
親方様は男だぞ。
ท่านหัวหน้าเป็นผู้ชายนะ อึ้งเลยครับ
この会話は終わりな。
โอ้งั้นฉันก็ไม่อยากจะคุยแล้วล่ะ <laughs> เสียสุดนึกว่าท่านหัวหน้าเป็นผู้หญิงนะครับจริงๆเป็นผู้ชายนะฮะ เอาไป โอ้เป็นหมูหงอยไปเลยนะครับ อันนี้อันนึง
これは？
หมดยัง แอบ เดี๋ยวไปอันนู้นก่อนนะครับแล้วค่อยกลับมา เมื่อกี้เราเห็นแวบๆนี่แหละ
よし。
โอเคครบละ ไปหาสามสาว สวัสดีจ้าสามสาว สามสาวตาจุด
炭治郎さんが起きてる。
โอ้คุณทันจิโร่ตื่นแล้ว
白紙の方が言ってた通りだ。
เหมือนที่ท่านคากุชิพูดไว้เลยฉันดีใจจริง
よかった。
ありがとう。
ๆขอบคุณนะ
心配かけてごめん。
ไม่ต้องกังวลกับอีกละขอโทษที่ไม่กังวลแล้วบาดแผลล่ะคุณทันจิโร่
炭治郎さん、傷は大丈夫ですか？
傷は、うん、
มันก็โอเคแล้วนะมันไม่เจ็บเท่าไหร่แล้วล่ะ
大丈夫。もう痛くないよ。
それは何よりです。
ฉันดีใจที่ได้ยินอย่างนั้นนะ
だからって激しい運動をしたらダメですよ。
แต่ไม่ได้หมายความว่าคุณสามารถที่จะไปไหนมาไหนทำอะไรได้นะ
忍様に怒られてしまいます。
ไม่งั้นคุณชิโนบุต้องโมโหพวกเราแน่
うん。しばらくはおとなしくしてるよ。
โอเค เขาจะทำอันนี้ครับ รักษาตัวให้หายก่อนนะครับ ต่อไปทำอะไร เหมือนกับว่าฉัน เหมือนทันจิโร่เริ่มเหนื่อยนะครับ เพราะเพิ่งตื่นจากอาการ จะตื่นจากการรักษาตัวนะครับ เดินเยอะไปหน่อย เดี๋ยวเขาจะกลับไปนะครับ ไปพักผ่อนนะฮะ ดูแผนที่นะครับ เหมือนเขาให้เราเดินไปทางไหนอะ ปื๊ด ออกกลับตรงนี้ โอเค ได้ ไปก่อนนะ เริ่มเหนื่อยแล้ว
前の任務では富岡さんにまた助けられたな。
คุณโทมิโอกะช่วยฉัน
いつかお礼を言わないと。
อีกครั้ง แต่วันนั้นเขาก็ช่วยทันจิโร่นะครับ ไปยังไงอะ ตรงนี้เหรอ ไม่ใช่ เข้าบ้านตรงนี้ไม่ได้ งั้นเราไปทางนี้ ใช่ไหม เข้าใจไหม เอ๋ เข้าไปได้เหมือนกัน แล้วจะไปทางไหนเนี่ย เริ่มงงนะครับ ไม่เป็นไร มาจากประตูใหญ่เลยก็ได้ ห้องเราอยู่ไหนเนี่ย จำทางกลับบ้านไม่ได้นะครับ กลับห้องเราไม่ได้ ลองดู ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้แหละ ตรงนี้แหละ ไอ้ กลับไปที่ห้องของเรา ห้องของเรา ณ ค่ำคืนนั่นเอง
皆の報告にあるように、鬼の被害はこれまで以上に増えている。
ตอนนี้เหมือนพวกอสูรเริ่มออก
人々の暮らしがかつてなく
กำเริบเริ่มออกมาล่ามนุษย์นะครับ
脅かされつつあるということだね。鬼殺隊員も増やさなければならないが、
เพราะฉะนั้นเราต้องรักษาชีวิตมนุษย์ให้ ดีกว่าเดิม
皆の意見を。
今回のナタグモ山ではっきりした。
อย่างเหตุการณ์ที่เกิดที่ภูเขา
大使の質が信じられないほど落ちている。ほとんど使えない。
นาตากุโมะ ได้สูญเสียนักล่าอสูรไปเยอะเหมือนกันนะครับที่ภูเขานั้น
まず育ての目が節穴だ。
使えるやつか使えないやつかくらいは分かりそうなもんだろうに。
人が増えれば増えるほど制御統一は難しくなっていくものです。今は随分
ยิ่งมนุษย์ เพิ่มขึ้นนะครับ
時代も様変わりしていますし。
愛する者を惨殺され入隊した者、代々鬼狩りをしている優れた血統の者以外に、それらの者たちと並ぶ、もしくはそれ以上の覚悟と気迫で結果を出すことを求めるのは残酷だ。
เหมือนเขากำลังพูด
それにしてもあの少年は
อยู่นะครับว่าอาจจะต้องเพิ่มจำนวนคนล่าอสูรขึ้นมา
入隊後間もなく十二鬼月と遭遇しているとは。引く力が強いように感じる。なかなか相まみえる機会のない我らからしても羨ましいことだ。
そうだね。しかし
ดีเนาะ
下弦の語が大きく動いたということは、那田雲山近辺に無惨はいないのだろうね。浅草もそうだが、隠したいものがあると、無惨は騒ぎを起こして巧妙に私たちの目をそらすから、なんとももどかしいね。しかし、鬼どもは今ものうのうと人を食らい、力をつけ、生きながらえている。死んでいった者たちのためにも、我々がやることは一つ。今、
โอเค ตอนนี้สิ่งที่ทำได้ก็คือต้องล้างแค้นให้กับผู้คนที่สูญเสียชีวิตไป
ここにいる柱は、戦国の時代、始まりの呼吸の剣士以来の精鋭たちが揃ったと、私は思っている。宇髄天元、煉獄杏寿郎、胡蝶忍、甘露寺蜜璃、時透無一郎、姫島行明、不死川実弥、伊黒小羽内、冨岡義勇、私の子供たち、皆の活躍を期待している。
ก็อยากเห็นทุกคนประสบความสำเร็จนะครับ ต้องออกไปล่าอสูรให้มากขึ้น ครับก็จบแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับถ้าชอบ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ